เนี่ยเขาเตรียมร่วมแล้วค่ะนี่เขาบอกกันบอกว่าเสื้อแดงค่ะเสื้อแดง
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
มาพร้อมไหม
อ่ะพี่แอฟเป็นยังไงบ้างกับมาการตรุษจีนโรบินสันไลฟ์สไตล์
ไป มา จ้ะ
แน่
เออ
วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นสิริมงคลมากค่ะ ที่ได้เริ่มต้นปีใหม่นะคะ ด้วยการได้มาร่วมงานกับโรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งเป็นงานตรุษจีนวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มาเจอแฟนคลับมากมายด้วยค่ะ
อ่ะอยากให้พูด
นานๆทีพี่แอฟจะแบบแต่งเต็มแบบ
ใช
ขนาดนี้เนาะ
่ใช่ค่ะ วันนี้รู้สึกแบบมีความสุขมากคือชอบงานแบบนี้
เออ วันนี้ต้องแบกมูลค่าเท่าไหร่อะคะพี่แอฟค่ะ
เพราะ ว่าอะไร ทำไมถึงชอบงานอะไรแบบนี้ครับผม
คือชอบแบบปกติแอฟก็ไม่ได้รับงานแบบนี้บ่อย หมายถึงว่างานที่แบบตามเทศกาลเราก็จะได้แต่งตัวที่แบบปกติเราไม่ได้แต่งถูกไหมคะได้แต่งเต็มขนาดนี้
อืม ค่ะ เออ
ชุดสวยเครื่องประดับแบบล้ำค่าขนาดนี้นะคะวันนี้ก็มา
เออ
กับเครื่องประดับ Beauty Gems ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นความแบบมั่นคงมั่งคั่งค่ะ
อืม จริงๆพี่แอฟชินไหมกับ
แบกไว้แบกไว้
มั่นคงมั่งคั่ง
ราคา
อืม
ค่ะ
109 ล้าน
109 ล้าน
เบา
ก็อยากจะชินเหมือนกันค่ะ
อ่า อ่าอ่า
จริงๆคราวที่แล้วก็มูลค่าไม่ด้อยเลยนะคะ
คราวที่แล้วที่เออที่
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ได้ใส่ตามวาระโอกาสอะค่ะ
จริงๆพี่แอฟเวลาใส่เครื่องประดับราคา100 ล้าน up เนี่ยมันต้องมีความพร้อมหรือต้องคอแข็งหรือยังไงบ้างมันต้องยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ใส่มาโดยตลอด
ก็อาจจะได้ค่อนข้างใส่บ่อย แต่ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ใส่ค่ะ
อ๋อจริงๆที่บ้านมีไหมในเซฟอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
โดยปกติ
ต้องกลับไปค้นก่อนค่ะ
ๆมีเยอะเหรอคะมีเยอะจนจำไม่ได้เลยเหรอคะพี่แอฟ
โดยปกติเวลารับงานต้องบอกไหมคะว่าเครื่องประดับคือถ้าพี่แอฟจะใส่ต้อง100
เออ
ล้าน up อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
พี่แอฟจำได้ไหมว่าเราใส่ราคาแพงสุดเท่าไหร่ที่เราเคยสัมผัสมา
กี่ล้าน
ก็ประมาณเนี้ยค่ะร้อยกว่า200เคยไหมอ่ะก็น่าจะเคยค่ะ
เออสบายสบายเนอะราคาแบบนี้
อ๋อสบายค่ะพร้อมใส่ค่ะติดต่อมาได้เลยค่ะ
เออ อันอย่างจะพูดถึงตรุษ
happy ค่ะ
พูดถึงตรุษจีนเป็นยังไงบ้างกับความสัมพันธ์เชื่อมโยงเรามีความพร้อมแค่ไหน
พร้อมค่ะ รอรับตรุษจีนเลยค่ะ ก็จริงๆเหลือเวลาอีก ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็เชื่อว่าแอฟแล้วก็หลายๆคนก็เตรียมรับกับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับจ่ายนะคะ นี่ก็ ขอแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะ ใครที่เตรียมตัวที่จะไหว้ตรุษจีนนะคะ หรือว่าจะมาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีทั้งจัดทั้ง ให้ไหว้นะคะ เทพเจ้าแล้วก็มาเที่ยวต้อนรับตรุษจีนกันที่นี่ได้ค่ะสำหรับใครที่มองหาไม่ว่าจะเป็นของไหว้นะคะ เสื้อผ้าใหม่นะคะ ไว้ใส่ต้อนรับตรุษจีน หรือว่าของตกแต่งสำหรับเทศกาลตรุษจีนก็ที่นี่ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ 27 สาขาทั่วประเทศค่ะ
อย่างเมื่อกี้อาจารย์สกาก็บอกว่าจะต้องซื้ออะไรเพื่อเสริมอะไรบ้างนี่คือ
อืม
ใช่ค่ะ
พร้อมไหมคะพี่แอฟหมายถึงว่าเตรียมไว้ยัง
พร้อมมากค่ะ
พร้อมเสริม
พร้อมมากค่ะ จดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดวงปีนี้อาจารย์ทักว่าไงบ้างคะเมื่อกี้พี่ของพี่แอฟ
ดีค่ะเป็น ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ มีกำลังใจละกันในการเริ่มต้นปีค่ะ ถ้าเกิด สุขภาพดีงานดีเงินดีเราก็มี พลัง
แต่
พี่แอฟรู้สึก
พลังกายพลัง
ที่อาจารย์
ไงบ้าง
ใจ
คาเน้น
หลายๆ
ที่จะพร้อม
คือความรักนะคะ
ยิ่งดีเลยค่ะ
หรือว่ามันดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ดีแล้วก็ดีอีกได้ค่ะ
เออ
อ่ะ
อย่างนอกจากอาจารย์กระทายแล้วอย่างหมอช้างทักว่า
ถาม อืม
พี่แอฟก็คือดีหมดทุกอย่างทั้งงานเงินความรักทุกอย่างพร้อม
สาธุเลยค่ะ เนี่ยรู้สึกอุ่นใจเวลาได้มีโอกาสร่วมงานกับอาจารย์ทั้งหลายค่ะ
เป็นไงบ้างกับปีใหม่ที่ผ่านมาบ้านมาดามแป้ง
ค่ะ
ที่นนกุลไม่สามารถคว้าเงินมาให้เราแล้วแต่คว้าใจเราไปได้
เขาอาจจะอยากได้รางวัลมากกว่า
เป็นไงบ้างอาจารย์บอกว่าวันนั้นคนที่จะได้ก็คือมีพี่แอฟกับพี่อ้ำแต่ต้องเงียบที่สุดห้ามพูด แต่ทำไมถึงพลาดไปตกให้คนนั้นได้ไง
ไม่เป็นไรแอฟได้2 ปีซ้อนแล้ว2 ปีซ้อนแล้วก็
อันนี้คือ
อันนี้คือคุยหรือว่าขิง
อันนี้คืออะไรคะ แบ่งให้คนอื่นบ้าง
แต่เดี๋ยวปีหน้ากลับมาใหม่ ปีหน้าพร้อมเข้าชิงใหม่
อย่างปีที่ผ่านมามันผิดพลาดตรงไหนเพราะจริงๆพี่แอฟเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ดีๆพี่อ้ำน้อยกว่าพูดน้อยกว่าเรา
ไม่จริงๆเราอะก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่า อยากแบบว่าก็จริงๆอย่างที่พูดเมื่อกี้คือได้มา2 ปีแล้วจะได้อีกปีก็เกรงใจเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวคนอื่นนะพูดเล่นนะคะ แต่ว่าเราส่งผู้ท้าชิงไปแล้วไง
เขาเลยบอกว่าผิดพลาดตรงที่ว่าเราร้องเพลงใช้เสียงเยอะไปหน่อยก็เลยแบบคาดเคลื่อน
เป็นไปได้ปีหน้าไม่ร้องแล้วค่ะ
เออ
แต่เป็นมินิมิติใหม่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็น พี่แอฟโชว์ skill นี้การร้องเพลง
อ๋อไม่ได้โชว์ skill เพราะไม่มี skill เลย <laughs> อยากมี skill เหมือนกันค่ะมีเมื่อไหร่จะโชว์ทันทีค่ะ
แต่เขาชื่นชมนะคะ มีคนชื่นชมค่ะว่า
เขา แอฟคิดว่าเขาน่าจะปลอบใจค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือถือว่าโชว์สปิริตละกันค่ะคือจะได้ให้รู้ว่า แอฟไม่ได้แอฟไม่ได้อายแต่ว่ามันลองไม่ได้จริงๆ ค่ะก็สนุกสนุกค่ะ
เรากังวลมาถ้าปีนี้ถ้าปลายปีนี้จะต้องจัดมาอีกกังวลอ้ำพี่อ้ำไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมีคนมานั่งข้างๆแล้วก็อีว่างไม่ว่างแล้ว
<laughs> ก็ถ้าส่งของพี่อ้ำใช่ไหมคะ โอ้ทุกคนน่าจะยินดีมากๆเลยค่ะพี่อ้ำจะเอาเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัวก็ ทุกคนพร้อมต้อนรับค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากมาขอเคล็ดลับจากเรา
โอ้โหใครกันแน่คะต้องขอเคล็ดลับ
อ่ะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาดาวพร้อมกับวันเกิดน้องปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ช่วงปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่ เรา happy กันเป็นพิเศษค่ะเพราะว่ามันก็มีทั้งสองเทศกาลได้ฉลองปีใหม่ด้วยแล้วก็ฉลองวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะ
ปีนี้ทำไมเลือกไปญี่ปุ่นคะพี่แอฟคะ
ทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่นเออจริงๆค่อนข้างกระทันหันแบบฉุกเฉินมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างแบบ กระทันหันไปหมดเลยค่ะจริงๆไม่ได้ plan ที่จะ
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะเพราะว่าก็หยุดไม่กี่วันหยุดแค่3-4วันเองค่ะที่แอฟได้หยุดเพราะวันที่6แอฟก็ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ plan แต่อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่าอยากเล่นหิมะ
ค่ะ อืม อืม อ่า
ก็เลยจองแบบทุกอย่างแบบด่วนมากๆคือถ้าไม่ได้ แอฟจองกับคุณแม่ของตรี
อ่า
หมดนะคะก็คุณแม่ก็ช่วยจัดการให้ทุกอย่างอย่างแบบด่วนมากค่ะก็โชคดีที่ได้ไปเพราะจริงๆช่วงนั้นก็ทำอะไรกระทันหันก็ค่อนข้างยากค่ะ
เออ ค่ะก็เลยพาน้องน้อง
คนเยอะ
น้องปีไปเล่นหิมะให้สมใจไปเลย
ใช่ใช่ค่ะก็
เออ
วันเกิดปกติลูกไม่ค่อยขออะไรอะค่ะแล้วปีนี้เขาขอก็เลยอ่ะก็ได้ค่ะถึงแม้จะมีเวลาแค่3-4วันก็ไปจริงๆอยู่ญี่ปุ่นแค่3วันเอง
แล้วอ๋อ
3 วันก็เอา
<laughs> ที่เหลือก็คือเดินทางใช่ไหมคะพี่แอฟ
ก็หยุดไป4วันค่ะก็อยู่ญี่ปุ่น3วัน
อืม อ๋อ happy ไหมคะน้องปี
มากค่ะมากค่ะ happy มากค่ะ เพราะว่าเขาก็สงสารเขาอะคือทุกวันปีใหม่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ฉลองวันเกิด
ค่ะ
กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปเที่ยวหมด
แสดงว่าเป็นปีแสดงว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีแรกที่น้องปีแบบอยากขอคุณแม่
ก็เหมือนจะเป็นปีแรกที่เขาขอนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปีอื่นๆเราก็ปกติอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะอืม
ปีไปชอบกิจกรรมอะไรที่สุดคะ
อุ๊ยจริงๆก็ชอบทุกอย่างค่ะเพราะว่า3วันก็อัดแน่นเลยค่ะก็วันแรกก็อยู่โตเกียววันที่2ไปเล่นไปสกีรีสอร์ทแล้วก็วันที่3ก็ไปดิสนีย์แลนด์จบแล้วบินกลับ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าตอนที่บินไปเที่ยวกับคุณนนท์เจอเซอร์ไพรส์ที่สนามบิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงพี่แอฟทำไมแบบ
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดที่ว่าแฟนคลับมาส่งแอร์ไม่ใช่ ค่ะ
แต่คนเห็นเยอะมาก
ก็บังเอิญเจอพี่ๆแฟนคลับค่ะอาจารย์พี่ๆน้องๆนะคะเยอะมากแล้วก็ไปก็ยังตกใจปีใหม่ก็ตกใจแล้วแต่ยังไงก็ต้องเดินเข้าทางนั้นเพราะว่าเป็นช่องเดียว ที่ต้องเดินเข้าก็เลยต้องเข้าก็ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ทุกคนก็เลยแซวว่ามาส่ง
เออก็เลยแบบเออขอโมเมไปหน่อยละกันว่าแบบเอ้ยเป็น moment แบบเออเราก็ไม่เคยมี moment แบบนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะก็รู้เนอะเขาไม่ได้มารอเราแต่ว่าเขาก็ดีใจที่ได้เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
อย่างนี้ที่ไปเล่นเนี่ยคือน้องเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเหรอครับ เล่นสกี
สกี
อ๋อใช่ค่ะเล่นสโนว์บอร์ดค่ะครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
อ๋อ ล้มไหมคะหกล้ม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แล้วคุณแม่ได้เล่น
แล้วพี่แอฟเล่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะเล่นด้วย
แต่คลิปที่ลงไม่เห็นมีเราเลยอ่ะ
มีอาจจะสับสนแอฟกับปีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวพอๆกันนะคะ
เออ
ตัวใกล้เคียงกันแล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
ก็คือเล่นกับน้องพีพิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็คือฝึกกันตรงนั้นเลยครูสอนกันตรงนั้นเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะก็โชคดีค่ะได้เจอกับทีม Japan Mase ค่ะก็
อืม
เขาก็ดูแลทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ช่วยสอนก็มีครูประกบค่ะ
อืม
ก็ปีใหม่ก็ happy มากค่ะแล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพี่พิมพ์แต่ว่าน้องพี่พิมพ์เขาเป็นอยู่แล้วค่ะเขาไปมาบ่อยแล้วค่ะ
อืม
ก็มีปีใหม่ที่เพิ่งครั้งแรกค่ะ
คุณปีติดใจไหม
ติดใจค่ะเขาชอบค่ะ
อืม
อันนี้คือพี่ทีมนี่คือแบบบังเอิญเจอที่นู่นกันพอดีแบบเอ้ยเห็นแบบอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือยังไงคะพี่แอฟ
บังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะค่ะแต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
เออ ว่าไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะไม่ได้แบบ <laughs> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกันค่ะไม่ใช่
ญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนั้นเอา
ไปเจอกันที่ลานสกี
ไม่
ไม่บังเอิญขนาด
ค่ะไม่
ไม่ได้เดินสวนกันเอ้ามาเราเอ้าไปอย่างนี้ไม่ใช่
นั้นเนาะ
แต่มีคนเห็นไหมคะว่า แต่มีคนเสียดายคลิปที่พี่แอฟลงไปอะค่ะ
เห็นค่ะเห็นค่ะแอปเห็นทุกอย่างค่ะ
พี่แอฟเป็นยังไงบ้างอะคนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับ
แอปรับรู้หมด
ที่เขานั่งอิน
อืม
อืมค่ะ ให้พูดยังไงดีคะ
มันรู้สึกไงบ้างครับพี่แอฟ
ก็ แอปรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะก็
อืม
จริงๆก็อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ แล้วก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะแอปพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืมแต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมน
มาเมน
หัวใจยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจบ
สยบ
ก็คือเราทุกคน จะพูดว่าไงดีคะเราทุกคน happy ดีอะค่ะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนเม้นคิดไปเอง
คิดอย่างที่ทุกคนคิด
ไม่ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะคือโดยเฉพาะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะแต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะคือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วงซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกันและแอฟรู้สึกว่า
อืม
ไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราลงอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง
อืมอืม
แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดีแล้วก็
อืม
แอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว แล้วเราไม่ได้บอกกล่าวหรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติเราจะต้อง มีอะไรข้างหลังสมมุติคนบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลยอย่าให้ใครรู้อย่าไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ ต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ
อืม
ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราค่ะ
ซึ่งพี่แอฟก็ยืนยันว่าเราใช้ชีวิตปกติเป็นธรรมชาติเหมือนที่คนหนึ่งจะทำ
เราใช่
ใช่ค่ะทุกอย่างขอให้ เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เชื่อใจแอฟค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างทำไมอยู่ดีคุณนนท์ถึงป่วย
ช่วย
ล่าสุดทำไมถึงป่วยอยู่ดีแบบ
<laughs> ทำไมถึงป่วยเหรอ
เออ
ก็
คนเกาหลีเขามีมางอแงไหมคะเออป่วยยังไง
อ่อนไหวง่ายหรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจแต่ก็อาจจะคือถ้าคิดเองก็น่าจะเป็นเพราะอากาศมั้งคะค่ะ
อืม
เราเสียดายไหมครับปกติเราเป็นคนส่งยาให้
มันก็หนาว
เขาอยู่ไกลกันนี้เราส่งยายังไง
เวลาเขาป่วย
เออเขาอยู่ไกลไปนิดนึง
เออป่วยแล้วอ้อนไหมคะ
หรือเขาต้องการกำลังใจยาใจหรือเปล่าคะพี่แอฟ
เอออย่าต่อย
ใช้ศัพท์
ยาใจยาใจ
ใช้ศัพท์
แปลว่าอะไรอะยาใจ
มันใช้ศัพท์อะไรอ่ะ
ยาปกติไม่ได้แล้วต้องยาใจ
เออปกติ
ก็มันส่งยามันส่งไปไม่ได้ไงเป็นยาใจแทนกำลังใจอะไรเงี้ย
ก็ปกติพี่แอฟต้องเป็นคนส่งยาเป็นคนอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาอยู่ไกลมันต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อยากส่งค่ะ
เออ
ส่งไปหรือยังคะ
เออ
ค่ะ
ส่งไปยังคะพี่แอฟยาใจนะคะ
คิดอยู่ว่าจะส่งใจหรือจะส่งอะไรคะ
อ่า
อุ้ย คอมเมนต์ถามเขาอ้อนไหมครับ
เออเวลาเขาป่วยเขาอ้อนไหมคะ
ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
อ่านแล้วจากทางบ้าน
เออ
อ่านแล้วเหรอ
แอฟก็ยังไม่ได้อ่านอยู่นะ
เออ
อ่านให้แล้ว
ไหนคะ
อ่านได้แล้ว
ทางบ้านบอกเออเขาอ้อนไหม
อ๋อ
อ้อนไหม
เออเขาอยู่ไกลจะเขาอ้อนไหม
นี่นนงงนะนนไม่ได้
มีไหมคะคนป่วยมีงอแงมีอ้อนไหม
ก็คงเขาไม่ใช่แนวนั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นห่วงค่ะ ค่ะเราคุยกันทุกวันค่ะก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ
พี่แอฟหันไปทางนู้นพี่แอฟหันไปทางนู้น
ไม่กล้าหัน ไม่กล้าหัน ไม่หลงกล
ถามหน่อยทำไมอยู่ดีเขาถึงป่วยครับเพราะว่า มันเกิดจากอะไรเพราะว่าอยู่ดีก็ไปแล้วก็คือป่วยหรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจค่ะว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกก็คิดเองก็น่าจะอากาศค่ะ เพราะไปที่นู่นก็ ติดลบอยู่
ก็เลยไม่ค่อยป่วย
ขอบคุณค่ะ
หรือคุยกันเยอะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ผิดแอป
เอ้า
ไม่ใช่ คุยกันปกติอยู่แล้วค่ะคุยกันปกติค่ะ
อ่ะโอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ยังขอบคุณค่ะที่ให้พูดค่ะ
ต้องรีบไปเพราะว่านี่กี่โมงกันเนี่ยเกาหลีอ้าวนี่มันเกาหลีมัน3 ทุ่มต้องรีบเดี๋ยวนอน
อ่ะพี่แอฟขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่งสองกล้องนี้นะคะพี่แอฟค่ะหนึ่งสอง
คุณไนท์ไหมคะคุณไนท์ไหมคะ
ตายแล้วพี่แอฟไม่หันตรงนี้เลยเขากลัวเรา
โอเคค่ะ
พี่แอฟถ่ายตรงนี้เสร็จนะครับแล้วเอี้ยวตัวมาทีเดียวนะครับพี่แอฟ
ค่ะ
พี่แอฟเอี้ยวตัวมาหน่อยค่ะ
ตรงกลางด้วยนะคะ
ตรงค่ะแอฟ แอฟตรงค่ะ แอฟตรงกลางค่ะตรงกลาง แอฟตรงกลางหันมาแล้วหันมา หนึ่งสองเอายิ้มหวานๆหน่อย แอฟยิ้มหวานหน่อย